สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม็กนัทครับ
สวัสดีครับ ครับผม
เราต้องทักเป็นภาษาอะไรแล้วเนี่ยไปแต่ต่างประเทศอย่างเดียวเลย
โอ้ย
อ๋อ ภาษาไหนก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วในใจก็ภาษาไทยเสมอครับสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
อ่ะเป็นไง
พี่แม็กว่าไงนะว่างานครับ
ครับผม
เป็นไงวันนี้มีชื่อเข้าชิงด้วยนะ
โอ้ย
อุ้ย อุ้ยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากแบบว่าทุกครั้งที่มีชื่อเข้าชิงก็รู้สึกว่าขอบคุณที่ให้โอกาสแม็กกับนัทนะครับผมแล้วก็
ใช่ ใช่ แล้วคือแบบในงานนี้คือเรามีชื่อเข้าชิงหลายรางวัลด้วยกันนะครับผม
ใช่ครับก็
สามรางวัลเลย
ใช่ใช่สามรางวัลเลยครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่แบบเหมือนกับคอยสนับสนุนพวกเราครับ
ใช่ครับ อืม
อืมเหล่าฮาร์ดดิสก็บอกโหวตน่า
ใช่ครับ
ใช
ดูเหมือนกัน
จ่ริงแบบว่าแอบได้ยินข่าวว่าชาวฮาดีคือทุ่มโหวตให้แบบทางนัดกับพี่แม็กกันมากๆอันนี้คือแบบว่าอยากมาขอบคุณทุกคนมากๆครับแบบว่าคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงหรืออะไรแต่ว่าคือตอนนี้เรา
ใช่ฮาร์ดดิสแบบน่ารักมาก ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
happy มากๆที่แบบทุกคนคอย
ใช่
support แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดเลย
อ่ะให้พี่แม็กขอบคุณฮาร์ดดิสหน่อย
love you ใช่ครับก็จริงๆเห็นทุกๆคนแล้วเนอะแบบเห็นในโซเชียลเห็นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าพอเห็นชื่อแม็กนัทเข้าชิงก็ทุกคนตื่นเต้นมากแล้วก็อยากจะ
อืม อืม
ผลักดันให้กับแม็กกับน้องนัทอะได้รางวัลเนี่ยครับก็ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกการ
ใช่
support เลยครับรักทุกคนมากครับ
รักมากครับ
อ่ะเป็นไงไปบราซิลกับบราซิล
ใช่
<laughs>
มา
กับ
เยอรมัน
ฉ่ำเลย
เยอรมันมาใช่ครับผมก็จะบอกว่าสนุกมากๆครับแบบแฟนๆให้
ใช่
energy ที่ดีมากๆแล้วก็บอกเลยว่านั่งเครื่องบินไป20กว่าชั่วโมงเนี่ยไม่เหนื่อยเลยหายเหนื่อยเลยตอนเจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอ้ยใช่นะก็ไม่เหนื่อยเลยเพราะว่าตลอด
ใช่ครับ
flight บิน10กว่าชั่วโมงคือนัดนอนแบบคือผมตอนเนี้ยผมค้นพบแล้วนะว่า
อ๋อ ครับ
ผมอะสามารถเดินทางไปที่ไหนของโลกก็ได้แล้ว
จะบอกให้ว่า
ไม่มีปัญหาอีกแล้ว
ใช่เนี่ยแม็กนั่งกับนัทใช่ไหม
อืม
คือ flight แรกต้องไปต่อเครื่องครับนั่ง12ชั่วโมง น้องนัทหลับไป11ชั่วโมง
<laughs> ส่วน
1 ชั่วโมงคือตื่นมากินข้าว
ครับ
ก็คืออิจฉามากเพลงของมียูขึ้นมาเลยอ่ะ
อ่า
อิจฉา
อิจฉา
แล้วก็อิจฉาที่แบบหลับได้ขนาดเนี้ยครับใช่ใช่ใช่
อืม ส่วนคนนี้ก็คือดูหนังเก่งมากแล้วก็กินข้าวอร่อยทุกมื้อครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็แต่ว่าความเหนื่อยล้าอะไรเดี๋ยวพักผ่อนก็หายแต่ว่าได้เจอกับความประทับใจของแบบที่นั่นที่แบบประเทศต่างๆรู้สึกดีใจมากๆที่ได้ไปครับ
ดูไป อืม จริงคือเจอแฟนๆปุ๊บหายเหนื่อยเลย
ใช่ครับ
กินข้าวอร่อยทุกมื้อเพราะมันมีคนป้อนหรือเปล่าพี่แม็ก
อืม อืม
คนป้อนหลับอยู่ครับ แต่ว่าเราก็กินไปแล้วก็มองเขาไปไงว่าแบบจะตื่นมากินไหมนะอะไรอย่างงี้ครับผม
ดีนะไม่แอบถ่ายรูปเหมือนครั้งที่แล้ว
<laughs>
แต่ว่ามันแบบเวลากินข้าวมันต้องคอยจับตลอดเลยมันเป็นยังไงเนี่ยมันไปทุกที่มันต้องจับตลอด
อ๋อ
เอาเดี๋ยวแบบ
ก็เนี่ยไม่จับแป๊บเดียวแว่นกันแดดหายไปสองอัน
อ๋อก็จับไว้เดี๋ยวหายใช่พอ
<laughs> ผม ครับพี่แม็กฮะ
เพราะว่า เพราะว่ามีสาววายมือดีคอยจับภาพเราตลอดใต้โต๊ะเอ่ยอะไรเอ่ย
อ๋อเจมส์เหรอโอ
เรียกได้ว่า <laughs> หัวหน้า
้ แบบ มาในจังหวะที่เรานึกไม่ถึงทุกครั้งอ่ะ
เออ
แบบว่า
แม่เจมส์ของเรา
แบบใช่เราสมมติเราเล่นอะไรกันอยู่เงี้ยเราพอเงยหน้าหรือหันไปเอ้าแม่เอาอีกแล้วนะอย่างเงี้ย
อืม อืมแม่ แม่
ใช่ครับใช่ครับใช่
เขาบอกว่ามันเป็น auto โดยไม่รู้ตัว
ใช่แต่ก็
ใช่แล้วแม่เขาก็เก็บแบบเก็บเก่งด้วยนะแบบว่าเขาหาจังหวะได้ดีเสมอเลยครับ
ใช่ครับแต่ต้องขอบคุณเจมากๆครับเพราะว่า
<laughs>
แฟนแฟนชอบบอกว่าเนี่ยพี่แม็กไม่ค่อยปล่อยรูปน้องนัทหรือไม่ค่อยแบบว่าถ่ายรูปอะไรเลยเนี่ยฝากเจมด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่า
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
เห็นเห็นว่าน้องนัทอะ
อ๋อครับครับ
แบบต้องคอย test อาห ให้พี่แม็กทุกอย่างเลยเหรอที่บราซิลอ่ะ
อ่า
อื ม
พอกินด้วยกันน้องนัทก็แบบชอบให้ทางนัทชิมก่อนนะชิมก่อนว่าแบบอร่อยไหมอะไรอย่างงี้
กินกิน แปลกๆนะหนูทดลองปะเนี่ย
ไม่ก็เห็นแบบว่ามีภาพที่ออกมาแบบน้องนัทต้องคอยป้อนข้าวพี่แม็กตลอด
<laughs>
อ๋อ
เลย
ใช่เขาแชร์กันไง
ตอนนั้นเขาแบบมือไม่ว่างเขาเล่นโทรศัพท์อยู
อ๋อ่ใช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 ่กำลังเช็คเช็คเช็คแบบ
อันนั้นเรา
นั่งดูแบบลงรูปอะไรอย่างงี้
แอบคุยกับใครหรือเปล่าน้องนัท
ใช่เอา
ไม่ครับเป็นการเลื่อนมากกว่าครับไม่ใช่การคุยครับตอนนั้น
เอา
อ๋อ
ใช่ใช่
เลื่อนดูเลื่อนดู
ชวนให้คิสล้อเล่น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 ยังปลอดภัยครับปลอดภัย
อย่านะไม่ใช่ ครับผมปลอดภัยหายห่วงครับ
อ่าเห็นล่าสุดก็มีการเวิร์กช็อปแล้วเนอะ
อุ้ยจริงครับ
อืมกำลังแบบว่าเต็มที่กันเลยครับผม
ใช่ครับแฟนๆอาจจะแบบทุกๆคนอาจจะงงได้ว่าแบบไปเวิร์กช็อปหรือว่าไปเล่นกันเพราะว่าเห็นมาแต่แต่ละคลิปก็คือแบบไปเล่นกันหรือเปล่าเนี่ยอ๋อจริงๆแล้วเวิร์กช็อปกันอย่างเข้มข้นครับแล้วก็จะเว้นแบบช่วงหลังๆมาแบบใครเครียดการถ่ายคลิปเล่นกันครับ
เออ <laughs> มีคอนเทนต์มาแฝง ใช่ ใช่เราแบ่งเวลาเรียบร้อยเรียนเสร็จปุ๊บเรามีเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงสำหรับการถ่ายคอนเทนต์เลย
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าแบบตอนนี้ก็เตรียมเข้า
ใช่
character หรือยังคุณแม็ก
โอ้ยเลยอืม
อุ้ยอุ้ยแต่จริงๆพอเราไม่ได้เข้านานๆน่ะมันก็แบบเหมือนกับมีมาหายหายด้วยนะเราก็ต้องทำการบ้านกันให้หนักขึ้นเนอะ
อ๋อใช่ใช่ ต้อง
แล้วก็อยากให้เรื่องนี้ออกมาสนุกมากๆครับ
ใช่แต่ดูจากบทแล้วคือแบบเป็นอะไรที่
ยาก
comedy แล้วก็ยากมากครับแต่คิดว่าถ้าทุกคนได้ดูคือเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะแล้วคลายเครียดแน่นอน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออแล้วน้องเหนือจะมาแบบเหนือเหมือนเดิมหรือเปล่าจะมาความ
อืม
จะรอบนี้คุณจะมาแบบเหนือพี่ซันหรือว่าคุณจะมาแบบอ้อนพี่ซัน
อ่า
อ๋อคือรอบนี้คือจะมาแบบเหนือเหนือเลยคือมาจากเหนือเลยเพราะว่าคือ
ไม่
ดำลงมาเลยเหรอ
มาจากแม่สายเลย
<laughs> ได้มาจากไม่สายจะต่อบขสมาก่อนที่กองแล้วก็น่าจะ
ไม่ใช่สิเรารวยเราต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์มาเลย
เฮลิโอได้ผมอันนี้เห็นงี้ผมใช้ชีวิตง่ายๆครับเป็นคนติดดินครับ
ไม่แต่จะบอกว่ามารอบเนี้ยเหนือมาเหนือแบบคิดทุกคนคิดไม่ถึงแน่นอน
อืม
เออแล้วพี่ซันจะ
อ๋อ
จริง
แดงขนาดไหนคะ
โอ้ครูพิสันเหนือกว่าอีก
อะไรนะครับ พี่ซันจะแดงขนาดไหนล่ะครับผมว่าแดงยันขอบปากอะครับอาจจะโดนตีโดนตบได้ต้องรอ
เออ เออ
ใช่เปล่า
การแต่งตัวเนี่ย
ดูครับผม
ไม่ใช่แอบไปเล่นน้ำแดง
ไม่ใช่ครับแต่ว่า
<laughs> แดงเชียว
การแต่งตัวจะยังแบบว่าแซ่บอยู่เหมือนเดิมไหมลองดู
ฮะ
ต้องอันของน้องเหนือหรือเปล่าใช่ป่ะของน้องเหนือ
โอ้ย
ไม่ก็ของพี่ซันก็สีแดงแรงฤทธิ์ต้องนำหน้า
ใช่ป่ะ
ต้องถามเดี๋ยวว่าทุกคนอยากเห็นครูพิสันแซ่บๆบ้างไหมดีกว่า
อ๋อ เขาบอกว่า costume รอบเนี้ย รอบแรกอะแพ้เลย
ใช
เจอรอบนี้เข้าไปอะครับ
่
และรอบนี้ฉากหวานๆจะกระโดดใส่กันอีกหรือเปล่า
ลอง
โอ
โอ้
้
บอกเลยว่าอย่าเรียกว่าหวานรอบเนี้ย เรียกว่าหวานหวานต้องรอดู
อืม นะมันก็แบบเพราะว่าตัวละครก็เติบโตไปเยอะแล้วความสัมพันธ์เขาก็เติบโตก็อยากให้ทุกคนมาดูว่าเติบโตไปในทางแบบไหน
ต้องรอดูเรายังไม่อยาก spoil เยอะ ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่
ใช่แบบ
อื
า
โตแล้วนะอะไรอย่าง
ม
เราจะเริ่มเปิดกล้องประมาณช่วงไหน
เงี้ย อ่าเดือนหน้าครับ
อืม
อ๋อโอเค
อืม
ครับ
อ๋อใช่ครับ
อ่า
ปีหน้า
อ่ามกราใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็อีกแค่แป๊บหนึ่งแล้วก็จะได้ดูเลยครับ
ครับ
ได
ใช่ครับเพราะพวกเราเป็นมืออาชีพครับ
ไม่นานเกินรอแน่นอน
เออ
อืม
หลอก
ฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจ
ครับผมทุกคนครับผมถ้าไม่รบกวนเกินไปอยากให้ทุกคนมาดูคุณพิศากับน้องเหนือที่เรากำลังจะ
อืม อืม
ถ่ายทำกันภายในเดือนหน้านี้นะครับผมก็
อืม
สนุกแน่นอนครับดูแล้วให้ดูได้คลายเครียดได้แง่คิดต่างๆนั้นมากมายแน่นอนครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนดูแล้วจะยิ้มตามแน่นอนครับก็พวกเราทำเต็มที่มากอยากจะ
อ่า ใช่ครับ
ให้เชิญชวนทุกคนมาดูกันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ช่วงนี้กี่หมื่นฟ้าออนอยู่ขอ
ใช่ ใช่
อ้อนแบบกี่หมื่นฟ้าแล้วกันแบบว่าพี่ครับพี่ครับ
อ่า ครับ
มาดูครูพิซานน้องเหนือกันหน่อยนะครับสนุกมากเลยนะครับ
ครับ ใช่อุ้ย หอมหัวหน่อยอย่างนี้เหรอ <laughs> ชอบอันนี้ที่สุดเลยใช่ใช่ใช่ครับผม
เออหอมหัวหน่อยค่ะ
อ่าครับ ขอบคุณมากคร
ขอบคุณนะครัับขอบคุณครับ
บ
อินเสิร์ตค่ะ
ครับ
พี่ตู่กดหยุดก่อนแล้วก็กดอัดใหม่ insert แล้วสอง อ่ะครบยังทุกกล้องรูปโปรด ได้ได้ แต่เดี๋ยวมันจะออกกันของ เพราะว่าน้องแบบ ก็อยากเป็นการตอบคำถามของน้อง